มื้อนี้กินข้าวใหม่พี่น้อง
ข้าวไหม้ข้าวไหม้อืม
มื้อแรก กินบักหอยเขายั่งเพิ่นว่า
อืม
กินหนังเขาเบิด กินบักหอยเขายั่งมื้อนี้มื้อสันวันดี กินบ่บกจกบ่เบิดเพิ่นว่าให้จุผู้คือขวยตุนให้จุนพูนคือขวยปูเด้อพี่น้องอูอาโม้มะโมนมา
โอ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมื้อนี้มาครับอย่าแล้วนี่เก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้เมนูแซ่บๆมื้อนี้
มาพี่น้อง
ต้มบักหอยกับตำบักทั่วบักทั่วปีพร้อมและสมบักเสียน
เออ
อ่า
มื้อนี้กินข้าวใหม่พี่น้อง
ข้าวไหม้ข้าวไหม้อืม
มื้อแรก กินบักหอยเขายั่งเพิ่นว่า
อืม
กินหนังเขาเบิด กินบักหอยเขายั่งมื้อนี้มื้อสันวันดี กินบ่บกจกบ่เบิดเพิ่นว่าให้จุผู้คือขวยตุนให้จุนพูนคือขวยปูเด้อพี่น้องอูอาโม้มะโมนมาอ้าวกินบ่เบิด
โอ
กินบ่บกจกบ่เบิดเพิ่นว่าพี่น้อง
อ้าวแม่กินเลย
มามาพี่น้อง
ได้ยินแต่ว่าหยังก็กินบักหอยเขายั่งกินหนังเขาเบิด
แม่น
ก็ความหมายก็คือกินกินบักหอยมันสิบ่บ่เบิด
เออ
แต่ว่ากิเขาบ่ให้กินหนังก่อนเนาะ
บ่บ่ให้กินหนัง
อันนี้คือ สูตรโบราณพี่น้องการกินข้าวใหม่มื้อแรกเนาะ
แม่น
ของปีก็ว่าได้เอาแม่กินเลยแม่
อะใส่ตันใส่ตันพี่น้องกินข้าวใหม่
อืม อ๋อใส่ตันใส่ตันนั่นนะ
เออมามามาแซ่บแซ่บน้ำกัดมื้อนี้
ใส่ ระวังใส่ตันกินข้าวบ่ได้เด้เฮ้ย
กินพอเบิดมันก็บ่เบิดนะ
อ๋อเออพี่น้องจำไว้เด้อพี่น้องเด้อคือยาวนะมันจำบ่ได้เลยอืมบักทั่วปี
อืมความแซ่บ
อืม
ตำทั่วปีอย่างดี
สมมุติเสียนเฮ็ดเอง เป็นแล้ว
สุดยอด
อืม
ก็ใบอ่อนพี่น้อง
อืมหอยเป็นหอยนานะครับเด้อหอยหอยหอยนาอืมหวานหน่อยยำได้บ่ยาย
ได้
พี่น้องอืม
มันแขวบ่หลายแขวมันบางตัวมันแข็งแข็ง
อืมคือได้แต่กินหอยเขายั่งกินหนังเขาบดเพิ่นว่า
นั่น
แต่เพิ่นบอกแต่เป็นเป็นสมัยโบราณนะพี่น้องเด้อปกติเขาไม่ก็ต้องนึ่งนึ่งนี่ก็เขาเครือนี่ก็
ใช่จัน
อืมเครือใส่ตันใส่ใส่หม้อหนึ่งพี่น้องอันนี้สูตรโบราณเพิ่น
ความร้อนเลยพี่น้อง
เป็นหยังคือว่ากินบ่เบิดกินจังได๋ก็บ่เบิดเหล้าจังซี่แม่นบ่แม่
อืม
อืม
กินบ่เบิดมันมันบ่บกนะเพิ่นว่าจึงว่าเพิ่นว่าให้มันจุพุคือหวยตุน
อืม
กินแล้วมันสิจุพุคือหวยตุนขึ้นนะมันสิขึ้นนี่
โอ้
จุนพูนคือหวยปูเพิ่นว่า
นั่นพี่น้องสูตรโบราณเด้ออย่าไปกินหนังก่อนเด้อพี่น้อง
อย่าลืมคำนี้
อืมให้กินบักหอยก่อนจงสิกินหนังแม่นบ่อ่าอันนี้คือแค่กินข้าวใหม่
ขะล่ำได้สามมื้อเจ็ดมื้อแห้งดี
อืม เอามาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนำกัน น้ำที่สวยมาเนี่ย
พอดีหิวข้าวเนาะ
อืม บ่กันแย่ง
อืมหอมเห็นๆเว้ย
อืม ข้าวมันฮ้อนนะพี่น้อง
บ่ว่าแต่ว่าตอนกินข้าวใหม่ ตอนเอาขึ้นแล้วตอนสิตักไปกินคือกันเพิ่นให้เว้าแนวนี้
อ๋อ
คำตัวนี้อย่าลืมคันไผบ่ลืมโบราณสิดี
อืม
สิดีเบิด
อืม
ครอบครัวโบราณบ่ถิ่มความเก่าความหลัง
มันตัวน้อยอ้วนเนาะ
อืม
น้อยอ้วนเต็ม แต่ว่าจิ้มยังไงก็ขาด มันเป็นน้ำหยัง
พ่อเอ้ย
ค่อยบ่
อืม
อืม คุณน้องๆขาวจนพูนเนี่ย ได้กินข้าวใหม่เด้อ ผักกระแยงอยู่นี่แหละพี่น้อง เก็บอยู่ให้อยู่หน้าล่ะ บ่ต้องซื้อบ่ต้องขาย <laughs> สดๆจากไหนาเลย
ตำใส่บักกอกบ่จังว่ามันแซ่บ
อื้อ แซ่บอะ
อืม
บักถั่วปีเลยพี่น้อง ถั่วปี ก็มาถั่วปีถั่วแหล่เนาะ
ก็แหลมันแซ่บตัวหวาน
ยำเปิดๆเลย อืม หอยนาเนี่ย บ่ต้องจิ้มตาพี่น้องแต่ว่าแต่บางหอยเชอรี่มันต้องจิ้มตานะครับ หอยเชอรี่มันคล้ายกันล่ะ อืม
มันพลอยบ่หอย มันคือหอยสลิดสลิดมันหยาบ
อืมนั่นอยู่ หอยเชอรี่หาง่ายง่าย บักหอยอ้วนพี่น้องยามมันเหนียวง่ายเนาะบักหอยขัวเลยครับเนี่ยเขาเอิ้นหอยขัว หอยหน้าขัว แม่นบ่แม่
เออ
หอยหน้าขัวหรือหอยหน้าใส่
<laughs> หอยหน้าใจ
เอาบ่
<laughs> อืม มีทั้งขวามีทั้งซ้ายเว้ย
เวลา เข้ามาขัวมันมีหลายความหมายเลย ขัวก็คือขวยนี่พี่น้องขวยนะขุดนั่นล่ะ กับขัวบ้านผมเอิ้นขัวสะพานเนี่ย เนาะ ไปเอาอะไรเด้ออยู่หัวขัวว่าซั่นอิหยังเนาะหัวขัว แท้หัวสะพานพี่น้องเอ้ย
หัวขวาดิ
บ้านเฮาเนาะ หัวขัว เข้าใจว่าหัวขัวนี่หัวสะพานไม้ตะกี้เด้บ่แม่นแท้ๆก็สะพานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอันเดียวกันล่ะ สะพานไม้สมัยตะกี้เนาะ อืม อืม ขัวอยู่นี่แม่ เออ พอได้ยุบอยู่ หวานนี่นะ ต้มมันฮ้อนอู้แซ่บ แต่ว่าต้มมาพี่น้องต้มมากินเลยมันสิแซ่บ อย่าให้มันข้ามคืนนะ เนาะถ้าข้ามคืนมันสิแข็งมันสิแข็งมันสิบ่บ่นุ่มมันสิพี่น้อง บักหอย หวานนี่ครับ รับชมอยู่จังหวัดใดเนาะพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุก ซับสไครบ์ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ ฝากเป็นกำลังใจนำเนี่ยพี่น้อง คือคำโบราณไว้เด้อครับเด้อ กินหอยเขายั่งกินหนังเขาเบิด กินอิหยังก่อน
กินบ่บกจกบ่เบิด
อืม กินบ่เบิดจกบ่เบิดเนาะ อิหยังก็ควายอิหยังก่อน ควายปูนะ
ให้จุผู้คือขวยตุน
อืม
ให้จุนพูนคือขวยปู
อืม
หูอามูมามุนมา
โอ้
ให้มุ่นมามุ่นมาบ่ให้พกจักเทื่อ
อืม <laughs>
ตักเขามากินไก่บ่เนี่ยสิตักมาสี
อืม อืมโบราณเนาะ
ถ้าบ่เขียนไว้หลงเด้อ
อืม
ถ้าไผต้องการ อยากมีความจำตัวนี้
เปิดเบิ่งอีกคลิปหลายๆรอบเอา <laughs> ไม่ต้องเขียนดอกให้เขาเจ้าเปิดเบิ่งคลิปอีกหลายๆรอบพี่น้อง <laughs> เนาะ
แม่น
<laughs>
ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้าก็จะมีหยังก็ก็เปิดเบิ่งดู
ไหลมาแซ่มาเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดเบิ่งคลิปดูดิ
อืม
อืมลมมาพี่น้อง ลมเย็นไว้ๆ
อืม
นี่มันเช้าหนาวอยู่ครับแต่ว่ายังเว้นมากอะ สวยๆมากก็เริ่ม ร้อนๆเนี่ย
ดูกินจมปักเสียง
ดีแต่บ่ดีแต่ไม่มีลม แบบมาอิ่มด้วยบัด
อากาศเย็นว่ายว่า นอนครับ
อืมกรุบกรุบเลย อืม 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 ฟองดองเอาไป อืมผักไป
ข้าวก็หอมหอมเนาะ
อืมของมันแบบ แต่ว่าเมนูบ้านๆสุดยอดเลยพี่น้องเลย
บ้านเฮาก็ต้องกินสิล่ะพี่น้องเอ้ยอาหารหลักตำบักหุ่งตำถั่ว
อิ่ม <laughs> อิ่มหวานหวาน เบิดพอดีไหมเนาะ อืม คักขนาดนี้เนาะ หวาน เขาขนาดก็ตำถั่ว สมมักเสียน เขาไหม้ได้พี่น้องเด้อเขาไหม้ จกบ่ลงอีหลีแม่ จกบ่เบิดอีหลีเนาะ <laughs> เอาพี่น้องจำคำโบราณไว้นะครับเด้อกินกินให้กินข้าวไหม้ให้กินกับบักหอย เพิ่นบอกว่าให้กินกับบักหอย ก่อนอย่าไปกินหนังก่อนเด้เพิ่นว่านะครับนี่คือคำโบราณเพิ่นว่านะครับ เป็นคำเชื่อโบราณก็เพิ่นมันก็ตามอ่าก็บ่ว่ากันนะพี่น้องเด้อบ่เชื่อก็จะลบหลู่ลองมันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกินสมัยมาสมัยแต่ก่อนนั่นล่ะนะครับ กินบักหอยเขายั่งกินหนังเขาเบิดนะครับก็ผมจำได้ซ้ำนี่แหละเอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุก ซับสไครบ์ทุกไลค์ทุกแชร์วันนี้ก็มากินอยู่ตรงไร่ตรงนาบรรยากาศดีๆมาฝากนำ ก็บ่มีหยังหลายถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเด้อเอาบ่มีหยังหลายแม่เนาะ
นี่ล่ะพี่น้อง
คลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ